One day with me วันนี้พาไป walk ที่ BACC ค่ะหอศิลป์เนาะนิทรรศการชื่อ Flower in Bloom สวยมาก เป็นแบบงานปักแบบ realistic นะ จะเป็นรูปคนที่ดูเสมือนจริงมากงานละเอียดมากดูดีมากๆเลย แล้วก็คนดูนิทรรศการนี้เยอะมาก แตก แล้วก็อันนี้ Woman Manifesto นะ ก็จะเป็นคอนเซปต์แบบผู้หญิงนำโลกในด้านไหนบ้างอะไรประมาณนี้นะ แล้วเนื่องจากเดือนนี้เป็นเดือนตุลาคมอะก็จะเป็นนิทรรศการเกี่ยวกับ 16 ตุลาคมเป็นส่วนใหญ่ ก็เลยเราไปต่อกันที่ Hint Cafe ค่ะ อันนี้คาเฟ่แถวบ้านเราน้ำอร่อยมากเลยค่ะ แล้วก็อีเวนท์ที่มีตอนนี้คือเป็นอีเวนต์ 17 อ่ะ น่ารัก ก็ประมาณนี้นะคะ ให้ดูภาพบรรยากาศของคาเฟ่ เอ้ยน้ำเนี้ยอร่อย ถ้าใครมานะ เท่าที่เมนูที่เราเคยกินแล้วชอบนะ พวกแบบ Hint Coffee Hint โกโก้ หรืออย่างอันเนี้ยที่เป็นแบบนมคาราเมลก็อร่อยเหมือนกันค่ะ
Vlog ประจำวันก็จบแต่เพียงเท่านี้นะคะ หลังจากกินกาแฟเสร็จก็ไปกินสุกี้แล้วก็กลับบ้านละค่ะ